โยโยโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ IceStyle Channel นะครับผมกับแนะนำ deck ในคลิปนี้นะฮะ แล้วก็คลิปนี้ที่ผมจะแนะนำก็คือเจ้าโดราพัลฟิวชั่นนะครับ เป็น deck ตัวเล็กเนาะ ที่โจมตีไม่เล็กนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู deck list กันก่อนเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็มีเกนเซกวีนะครับสี่ใบ โดราพัลสี่ใบ โดราเมชิยะสี่ใบ โดรอนจิสองใบ ลูกอมอัดเม็ดเพิ่มพลังสี่ใบออกเมื่อกี้จบโปเกมอนแล้วนะฮะ มาไอเทมเลย ลูกอมประหลาดสี่ใบ บัตรแบทเทิล VIP สี่ใบ เครื่องหอมวิวัฒนาการสามใบ ควิกบอลสามใบ ลูกโป่งสองใบ คันเบ็ดธรรมดาสองใบ คริสตัลหมอกสองใบ คอสวิชเชอร์สองใบ แล้วก็ทูลสแคปเปอร์หนึ่งใบนะครับ support ก็จะมีแมรี่นะครับสามใบ พิโอนี่สามใบ พอน พอตกับเดนโตะกับคอนนะครับสองใบ แบบไปการ์ดใหม่ครับ ไม่เคยอ่านชื่อ แล้วก็คำสั่งของบอสสองใบ งานวิจัยศาสตราจารย์หนึ่งใบนะครับ stadium จะเป็นป่าช้าโบราณสองใบนะครับ แล้วก็ Energy เป็น Energy เฮอเรอร์ สี่ใบ แล้วก็ Energy พื้นฐานพลังจิตสองใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า deck นี้มาเล่นยังไงนะฮะ เริ่มด้วยที่ damage หลักแล้วก็โปเกมอนของเราครับ ก็มีแค่สองตัวนี้นะครับ คือโดราพันนะครับฟิวชั่นกับเกโนเซ็ก V นะครับผม เดี๋ยวพูดถึงเกโนเซ็ก V ก่อนละกันทางขวานะครับ แน่นอนว่าถ้าเราเล่น deck ฟิวชั่นเนี่ยเราก็ต้องเจอกับเขานะก็คือเจเนเซ็ก V เอ้ย ทุยเจโนเซ็ก V นะครับผม เราเอามาใช้ความสามารถของเขานะครับก็คือใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเรานะครับจั่วการ์ดจาก deck เรานะครับ จนครบ ตามจำนวนโปเกมอนจู่โจมแบบฟิวชั่นบนกระดานฝ่ายเรานะครับ ถ้าตอนนั้นมีหกใบบนบนสนามเราแล้วเป็นทั้งหมดเนี่ยเป็นฟิวชั่นหมดเลยหกใบก็จั่วให้ครบหกใบบนมือนะครับ ก็ตามจำนวนนั้นนะฮะ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ น่าจะ เริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาเขาแล้วนะสำหรับเกโนเซ็ก V นะครับ เราเอามาใช้ความสามารถเท่านี้นะครับ เป็นตัว support นะฮะ แล้วก็มาดู damage หลักของเรานะครับ ตัวทางซ้ายนะครับ โดราพันจู่โจมแบบฟิวชั่นนะครับผม เราใช้ท่าแรกนะครับในการโจมตีนะครับ ใช้หนึ่งจี้จิตนะครับ ตี สามสิบ คูณนะครับ damage จะเท่ากับจำนวนโปเกมอนจู่โจมแบบฟิวชั่นบนกระดานฝ่ายเรานะครับ คูณ สามสิบ ก็ถ้าหากว่าฝ่ายเราเนี่ย ทั้งหกตัวเนี่ยเป็นจู่โจมแบบฟิวชั่นหมดเลยใช่ไหมหก สามสิบแปด ตัวนี้ก็จะตี หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม ซึ่งถือว่าแรงมากนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งจี้เนี่ยคือครึ่งหลอดของ vmax เลยนะครับผม แล้วก็มันสามารถใช้ลูกอมเพิ่มพลังในการเอ่อ boost damage ไปอีกนะฮะ การ์ดละ สามสิบ damage เนาะ ก็ถือว่า รุนแรงนะครับ แล้วก็โดราพันเนี่ยก็หนีฟรีด้วยนะครับผม ก็พิ้วเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเขาเป็นร่างสองเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ ไม่ได้แปลงร่างได้ สบายๆขนาดนั้น ก็ต้องใช้ลูกอมนะฮะ งั้นเราพูดถึงลูกอมแล้วเราก็ไปที่ไอเทมกันสักหน่อยนะครับ ก็นี่เลยครับมีสามใบนี้นะครับที่ผมจะเอามาพูดนะครับก็คือแน่นอน deck เรานะครับเป็นร่างสองนะครับก็ต้องใช้ลูกอมประหลาดนะครับผมก็คือเมื่อใช้แล้วเนี่ยก็สามารถเอาโปเกมอนร่างสองนะครับมาวางทับที่โปเกมอนพื้นฐานได้เลยก็คือแปลงร่างข้ามขั้นได้เลยแต่ว่าจะต้องแบบว่า โปเกมอนพื้นฐานตัวนั้นเนี่ยต้องวางใน turn ก่อนหน้านั้นนะครับผมไม่ใช่แบบว่าวางพื้นฐานใน turn นี้แล้วก็ใช้ลูกอมประหลาดแปลงร่างเขาได้เลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม ต่อไปนะฮะเป็นบัตร Battle VIP นะครับการ์ดนี้นะครับใช้ได้ใน turn แรกสุดของฝ่ายเราเท่านั้นนะครับผมถ้าผ่าน turn แรกไปแล้วเนี่ยถ้าเจอเขาอีกเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเมื่อใช้แล้วนะครับเอาการ์ดโปเกมอนพื้นฐานได้สูงสุดสองใบจาก deck เรามาวางบน bench นะครับผมประมาณนี้เลยเราใส่มาสี่ใบเลยนะครับเอาไว้ตั้งบอร์ดใน turn แรกนะครับผม แล้วก็ใส่มาสี่ใบเนี่ยเพื่อเพิ่มโอกาสในการจั่วเขาขึ้นมาได้นะครับจะได้ใช้ได้นะเพราะว่ามันใช้ได้แค่ turn แรกเท่านั้นนะครับสำหรับการ์ดใบนี้เอามาตั้งบอร์ดนั่นแหละฮะการ์ดใบนี้ ใบที่สามนะครับลูกอมอัดเม็ดเพิ่มพลังนะครับผมใน turn นี้นะครับ ดาเมจ ของธาตุต่อสู้ของโปเกมอน จู่โจมแบบฟิวชั่นฝ่ายเรานะครับที่ทำกับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามจะบวกอีกสามสิบนะครับผมก็คือใส่เต็ม steam ได้สี่ใบก็คือใบละสามสิบ ดาเมจ นะครับผมใช้กี่ใบก็บวกไปเท่านั้นนะฮะ ก็เอาไว้เพิ่มโจมตีให้กับโดราพันของเรานะครับผม เราไปต่อกันที่ support นะฮะก็จะมีสองใบนี้นะฮะก็คือพิโอนี่นะครับผมทิ้งการ์ดบนมือเราทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เลือกการ์ดเทรนเนอร์ได้สูงสุดสองใบจาก deck เราให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วเอาขึ้นมือนะครับผม ก็อันนี้เอามา search เทรนเนอร์อะไรก็ได้ที่เราต้องการในตอนนั้นนะครับพอ search เสร็จปุ๊บมือเราก็เป็นศูนย์แต่ว่าเราก็ใช้ความสามารถของ เกโนเซ็ก V นะครับในการจั่วการ์ดจาก deck ขึ้นมือตามจำนวนโปเกมอนฟิวชั่นบนกระดานฝั่งเราเนาะเออก็เติมมือได้นะครับรับรองว่ามือไม่ศูนย์แน่นอนนะฮะสำหรับ deck นี้ มาที่ ทางขวานะครับ เป็นการ์ดที่ผมไม่ค่อยได้พูดชื่อเขาเลยนะฮะ ชื่อว่าพ็อตกับ เดนโตกับคอนนะครับผมการ์ดใบนี้นะฮะ เมื่อใช้แล้วนะฮะเลือกการ์ดโปเกมอนจู่โจมแบบฟิวชั่นได้สูงสุดสามใบจาก deck เราให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วเอาขึ้นมือก็คือโปเกมอนที่เป็นจู่โจมแบบฟิวชั่นอะไรก็ได้อะจะเป็นแบบพื้นฐานร่างหนึ่งร่างสองได้หมดเลยจาก deck ขึ้นมือนะครับผมการ์ดใบนี้ก็มีประโยชน์นะครับผมสำหรับ deck ที่เป็นแบบจู่โจมแบบฟิวชั่นนะครับผม อันนี้ก็คือการ์ดทั้งหมดนะครับที่ผม อยากจะนำเสนอใน deck นี้นะฮะวิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรฮะก็แปลงร่างโดราพันให้ได้แล้วก็ตั้งบอร์ดให้ครบหกตัวบนกระดานนะเพื่อให้เขาโจมตีได้สูงสุดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ ดาเมจนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะฮะวิธีการเล่น deck นี้โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงครับผมไปกันเลย มาดู gameplay กันครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็น deck โมรุเปโกะนะครับแล้วก็โดราพันนะครับเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับติดจี้ไปที่โดราเมชิยะนะครับวางเกินเซกวีที่ bench แล้วก็ใช้ลูกอมเพิ่มพลังหนึ่งใบนะฮะ แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาโดราเมชิยะนะครับอีกหนึ่งตัวมาวางที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถเกโนเซก V นะครับผมจั่วการ์ดจนครบบนมือครบสามใบนะครับผมตอนนี้ แล้วจบ turn นะครับผมมาฝั่งของ โมรุเปโกะนะครับใช้ควิกบอลนะครับเอาพันวัน V นะครับ มาวางที่ bench ติดจี้ speed นะครับผม ไปที่พันวัน V แล้วก็จะได้จั่วการ์ดสองใบนะครับผมแล้วก็ใช้เลเวลบอลนะครับ เอาเมลีฟนะครับขึ้นมาวางที่ bench แล้วก็ใช้แมรี่นะครับผมเอาการ์ดทั้งสองฝั่งนะครับผมไว้ใต้ deck นะครับคนใช้จั่วห้าฝ่ายตรงข้ามจั่วสี่นะครับ retreat นะครับผมเอาพันวัน V ขึ้นมานะครับโคโค่ V นะครับ retreat ฟรีนะครับผมแล้วก็โจมตีนะครับผมเอาจี้ไฟฟ้านะครับจาก deck สองใบนะครับมาติดให้โปเกมอนบน bench เราตามชอบนะครับมาติดให้โคโค่ V นะครับแล้วก็จบ turn ไปนะฮะ มาฝั่งของโดราพันนะฮะ วางเกนเซก V ที่ bench เพิ่มนะครับผมติดจี้เฮอร์เลอร์ไปที่โดราเมเชียที่ bench นะครับใช้ ลูกอมเพิ่มพลังนะครับหนึ่งใบแล้วก็โปเกเกียร์ สามจุดศูนย์ นะครับดูการ์ดเจ็ดใบบนนะครับสามารถเอาการ์ด support หนึ่งใบจากในดันขึ้นมือได้เอาพิโอนี่นะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้พิโอนี่เลยนะครับผมทิ้งการ์ดหมดมือนะครับแล้วก็เอาเทรนเนอร์สองใบจาก deck ขึ้นมานะฮะเอาเครื่องหอมวิวัฒนาการกับลูกอมประหลาดนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาโดราพันขึ้นมานะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับผมใช้ลูกอมประหลาดนะครับแปลงร่างเป็นโดราพันนะฮะ แล้วก็ใช้ความสามารถเกนเซกวีนะฮะจั่วการ์ดจนเป็นมือครบสี่ใบ วางป่าช้าโบราณนะครับแล้วก็ใช้ความสามารถเกนเซกวีหนึ่งตัวนะครับจั่วการ์ดจนครบสี่ใบแล้วก็โจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบ ดาเมจนะครับ เพราะว่ามีสี่ตัวนะครับบวกกับลูกอมหนึ่งการ์ดเนาะ มาฝั่งของโมรุเปโกะนะครับผมแปลงร่างโฮโคนะครับแล้วก็ติดจี้ไฟฟ้าไปที่โคโค่วีนะครับแล้วก็เจ็บยี่สิบด้วยนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์จากป่าช้าโบราณนะฮะ ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนครับเอาโคโค่วีขึ้นมาแล้วก็คำสั่งบอสเอาเจเนเซกวีขึ้นมาแล้วก็โจมตีสองร้อย ดาเมจนะครับผม take prize ไปสองนะครับผม กลับมาฝั่งของตัวละพันนะฮะใช้ support อืมการ์ดการ์ดชื่อยาวนะครับจำไม่ได้ใช้ support หัวสามสี่นะครับผมเอาโปเกมอนจู่โจมแบบฟิวชั่นนะครับได้สามใบนะครับจาก deck ขึ้นมาเอาโดราเมชิยะสองตัวแล้วก็ เจเนเซกวีนะครับขึ้นมาวางที่ bench นะฮะติดเฮอร์เลอร์จี้ไปที่โดราเมชิยะความสามารถเกโนเซกนะฮะจั่วการ์ดจนครบหกใบ ใช้ควิกบอลครับผม ไม่เอาอะไรขึ้นมานะครับผมเหมือนจะทิ้งมือเฉยๆนะติดลูกโป่งไปที่เกโนเซ็ก V นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถเกโนเซ็ก V อีกตัวหนึ่งนะฮะจั่วการ์ดจนครบหกใบบนมือ แล้วก็โจมตีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ดาเมจนะครับน็อกเอาท์ไปนะครับผม take prize ไปสองนะฮะ กลับมาฝั่งของโมรุเปโกะนะครับ วางพันวัน V นะครับที่ bench แล้วก็ใช้ความสามารถโมโคโคนะครับผมเอาจี้ไฟฟ้านะครับจากหลุมนะครับมาติดที่โปเกมอนบน bench เราหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้คีบานะนะครับผม เมื่อ turn ที่แล้วนะครับมีโปเกมอนหมดสภาพนะครับสามารถเอาจี้พื้นฐานนะครับจากหลุมมาติดที่โปเกมอนเราหนึ่งตัวแล้วก็ search อะไรก็ได้จาก deck นะครับผมหนึ่งใบ วางโมรุเปโกะ V นะครับที่ bench ติดจี้ไฟฟ้าจากมือไปที่โมรุเปโกะ V แล้วเจ็บยี่สิบนะครับจากป่าช้าโบราณแล้วก็โจมตีนะครับผมเอาจี้ไฟฟ้าจาก deck สองใบนะครับมาติดที่โปเกมอน bench เราตามชอบนะครับผม ก็เอาสองใบไปติดที่โมรุเปโกะ V นะครับผมแล้วจบ turn นะครับผมมาฝั่งของโดรพันธ์นะฮะใช้ลูกอมประหลาดนะครับแปลงร่างโดรพันธ์ที่ bench หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ retreat นะครับเอาโดรพันธ์ที่มีเฮอร์เลอร์จี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็โจมตีเลยนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบ ดาเมจนะครับ take prize ไปอีกสองนะครับ ในฝั่งของโมรุเปโกะนะครับ ใช้ความสามารถโมโคนะครับผมเอาจี้ไฟฟ้านะจากหลุมมาติดโปเกมอน bench เราครับมาติดที่โมโคโคนะครับผม ติดลูกโป่งไปที่โมรุเปโกะ V นะครับ คำสั่งบอสนะครับผมเอาเกเซก V ขึ้นมาแล้วก็ retreat เอาพันวัน V ขึ้นมานะฮะแล้วก็โจมตีหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดาเมจน็อกเอาท์ไปนะครับ ฝั่งของโดรพันธ์นะครับผม วางเกเซก V ที่ bench นะครับแล้วก็ลูกอมประหลาดนะครับแปลงร่างพันวันเออโดรพันธ์อีกหนึ่งตัวนะที่ bench แล้วก็ใช้ลูกอมเพิ่มพลังนะครับโจมตีนะครับสองร้อยสิบ ดาเมจน็อกเอาท์แล้วก็ take prize ทั้งหมดไปนะครับผมแล้วก็โดรพันธ์นะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับผมใน gameplay นี้ ก็สำหรับ deck โดราพันธ์นะฮะก็แน่นอนฮะก็เป็น deck จู่โจมแบบฟิวชั่นเนาะก็จะเจอกับตัว support ยอดฮิตของ deck จู่โจมแบบฟิวชั่นก็คือเกโนเซ็ก V นะครับ เอามาใช้ support ในการเติมมือนะครับผมแล้วก็การแปลงร่างโดราพันธ์ที่เป็นร่างสองนะครับตอนนี้ทำได้ไม่ยากนะครับ อย่างอย่าง deck นี้นะฮะก็สามารถ search ลูกอมได้โดยใช้พีโอนี่นะครับ ได้เลยนะครับแล้วก็ค่อยเติมมือจากความสามารถเกโนเซ็ก V อีกทีนึงหรืออาจจะใช้ความสามารถเกโนเซ็ก V ในการเติมมือให้ครบหกใบอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะแบบ จั่วการ์ดลูกอมประหลาดขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยมองว่าถึงแม้ว่าโดราพันธ์นะฮะจะเป็นโปเกมอนร่างสองนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการแปลงร่างที่ยากเย็นอะไรขนาดนั้นแล้วนะฮะแล้วก็ ถ้าโจมตีเขาเนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ดาเมจถ้าหากว่าเรา full board นะ อืมหรือว่าเป็น deck ตัวเล็กที่น่าเล่นแล้วก็ตีแรงนะครับผมก็ลองเอาไปจัดจัดดูกันได้นะครับผม หาไม่ยากนะครับแล้วการ์ดไม่แพงนะครับผมจะแพงแค่เอ่อเกโนเซ็ก V เท่านั้นนะครับผมโอเคก็สำหรับท้ายคลิปนะกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย